สวัสดีค่ะ อยู่กับ September นะคะ วันนี้จะมารีวิวสกินแคร์ที่ใช้แล้วหน้าดีขึ้นมากๆนะคะ
ต้องบอกก่อนว่าที่เป็นสิวขึ้นเยอะมากๆตอนนั้น เพราะว่าไปอยู่อเมริกามาแล้ว เหมือนกับเราไม่ถูกกับอาหารไม่ถูกกับสภาพอากาศที่นั่นนะสิวก็เลยขึ้นแบบเป็นสิวแบบสิวหนองต่างๆ มากมายเลยนะคะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นเพราะว่าลองใช้สกินแคร์ตัวใหม่อะไรสักตัวหนึ่งแล้วก็ไม่ถูกกับมันอะหน้าก็เลยแบบเริ่มขึ้นพรึบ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 แบบขึ้นเยอะมากๆนะคะ
ต้องบอกก่อนว่าเซฟเป็นคนหน้ามันผิวขาดน้ำเป็นสิวนะคะ สิวผดสิวอุดตันก่อนไปอเมริกาก็คือเป็นคนที่สิวผดขึ้นเยอะอยู่แล้วนะ เป็นเรื่องปกติแต่ไปอยู่อเมริกาปุ๊บมันกลายเป็นว่าเฮ้ยมันมีสิวหนองขึ้นแบบเยอะมากสิวอุดตันแบบไม่มีที่ว่างเลยอะค่ะแบบตามภาพนี้เลยนะทุกคนแบบขนาดนี้เลย พอเซฟเริ่มมาบำรุงหน้าโดยการใช้สกินแคร์อย่างจริงจังเริ่มใช้ให้ถูกขั้นตอนเริ่มใช้กับสิ่งที่มันถูกกับหน้าตัวเองมากขึ้นอะไม่ได้ใช้สเปะสปะใช้มั่วลองไปเรื่อยเหมือนตอนอยู่อเมริกาหน้ามันก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ส่วนหนึ่งที่เป็นสิวเพราะว่ามันมีกรรมพันธุ์เป็นส่วนด้วยนะคะ มันก็เลยยังคงที่จะมีบ้างอยู่ แล้วก็เป็นสิวฮอร์โมนด้วยนะคะซึ่งอยากให้มองว่าการเป็นสิวอะมันก็เป็นเรื่องปกติ เราก็สามารถพยายามบำรุงหน้าให้มันดีที่สุดได้นะคะ ปัจจัยที่เป็นสิวอะมันอาจจะมาจากปัจจัยภายนอก พวกฝุ่น พวกมลภาวะต่างๆ ที่เราต้องเจอในแต่ละวันนะคะนั่นแหละอยากให้มองว่าการเป็นสิวอะมันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลย และเราทุกคนสามารถบำรุงให้มันดีขึ้นได้นะคะ อาจจะไม่ได้หายไป เพราะว่าสิวมันไม่มีทางหายไปอยู่แล้ว แต่ว่ามันก็จะขึ้นน้อยลงขึ้นยากขึ้นประมาณนั้นนะคะ โอเค Product ที่เซฟใช้สกินแคร์ที่ใช้มีอะไรบ้างเดี๋ยวจะพาไปดูกันเลยนะคะ อันนี้ไม่ได้มีการโฆษณาแต่อย่างใดทุกชิ้นใช้เองแล้วมันดีจริงๆ ก็เลยอยากจะมาบอกต่อนะคะ เรามาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะคะ อันนี้เป็นตัวของ Sephora นะคะ เช็ดเพื่อผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วออกอะค่ะ เช็ดก่อนลงสกินแคร์เช้าเย็นนะคะ นั่นแหละมันทำให้หน้าเหมือนสะอาดขึ้น หน้าเกลี้ยงเกลาขึ้นประมาณนั้นประทับใจมากๆเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของน้องเขานะคะ เหมาะกับคนผิวมันด้วย ไม่มีสารก่อระคายด้วยนะคะ ก็คนที่ผิวแพ้ง่ายเนี่ยเหมาะมากๆเลยนะคะ กับตัว Sephora ตัวนี้นะคะ ตัวต่อมานะคะคือโทนเนอร์ซึ่งเป็นโทนเนอร์อานัวหรือว่าโทนเนอร์พี่จุนนะคะ ที่เรารู้กันนะคะแบบในชื่อนี้เนาะส่วนมากนั่นแหละ อันนี้เป็นตัวที่ใช้ลงเป็น first step เลยนะคะ
เสริมหน่อยว่าสกินแคร์บางคนใช้แล้วดี บางคนใช้แล้วไม่ดีมันขึ้นอยู่ที่ผิวหน้านะคะ อยากให้ลองใช้ลงทีละตัวก่อน สมมติว่าซื้อโทนเนอร์ตัวนี้มาปุ๊บก็ลองลงมันแค่ตัวเดียวก่อนเนาะ จากนั้นค่อยเริ่มลงเซรั่มลงต่างๆ ไปเพื่อให้หน้าเนี่ยเป็นการปรับตัวแล้วก็จะได้ทดสอบด้วยว่าเราแพ้ตัวไหนจะได้รู้นะคะ ไม่ใช่ใช้ปนใช้มั่วใช้พร้อมกันแล้วมันก็จะไม่รู้ว่าเราแพ้ตัวไหนแบบเซบะแบบใช้ปนกันแล้วก็แบบเฮ้ยเราแพ้ตัวไหนวะ พอลองมาใช้ทีละตัวปุ๊บอะเหมือนแบบโทนเนอร์สกินแคร์มันจะทำงานได้เต็มที่แล้วเราก็จะได้สังเกตได้ด้วยนะคะว่าเราแพ้ตัวไหนเนาะ
อ่ะโทนเนอร์พี่จุนอันเนี้ยลงเป็น first step เลยนะคะ ก่อนที่จะลงพวกเซรั่มลงต่างๆเนี่ยให้ลงตัวนี้ก่อนนะ คิดว่าเหมาะกับทุกสภาพผิวนะ เพราะว่าเซฟผิวมันอะเซฟก็ใช้ได้แล้วก็รู้สึกว่า หน้าดูสะอาดขึ้น หน้าดูเบาขึ้น แล้วก็หน้าดูไม่มันเท่าเดิมนะคะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เนาะหลายๆคนก็คงจะทราบกันนะคะว่าอันนี้ค่อนข้างดังอยู่นะในเมื่อก่อนตอนนี้ก็ดังนะนั่นแหละอยากให้ทุกคนลองใช้ดูนะคะ อาจจะแบบช่วยทำให้สิวมันหาย ทั้งสิวผดสิวอุดตันเลยนะคะ หน้าดูแข็งแรงขึ้นด้วยเนาะแล้วรอยก็ดูจางลงด้วยนะคะ กับตัวนี้ใช้มาแล้ว2ขวดหน้าดีขึ้นมากๆ อย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ จริงๆหน้าดีขึ้นเพราะว่าตัวนี้เลยแหละนะสำหรับเซฟส่วนตัวนะคะ รู้สึกว่ามันดีมากๆรักมากๆค่ะกับโทนเนอร์อาโนตัวนี้นะคะตัวต่อมาที่ใช้ลงนะคะเป็นวิตามินค่ะ อันนี้เป็นของ Sephora เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เหมาะกับคนที่ผิวขาดน้ำ ผิวดูไม่ glow ผิวดูไม่ bright ผิวไม่สว่างต่างๆนะคะ อันนี้ช่วยได้มากๆเลยนะคะ เป็นเซรั่มวิตามินซีและ E นะคะ หาซื้อได้ที่ Sephora เลยนะคะ ใช้ดีมากๆ ตอนแรกอะที่จะลองใช้ของ Sephora กลัวมากว่าเฮ้ยแบบเราจะแพ้หรือเปล่า มีสารก่อระคายอะไรที่เราจะทำให้แบบเราแพ้ไหม เพราะว่าผิวเราอะแพ้ง่ายมากๆทุกคน คือสกินแคร์ที่เขาว่าดีแบบทุกอย่างอะหลายๆยี่ห้อของไม่พาดพิงถึงคือเราก็แพ้อะคือพอแบบมาลองอะไรอย่างนี้แล้วก็กลัวเหมือนกันว่ามันจะแพ้ไหมเนาะ แต่ว่าก็ไม่แพ้แล้วใช้แล้วเนี่ยรอยจางลงจริงๆนะคะ ถ้าเทียบตัวนี้กับคิวที่เป็นตัวคิว อะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นขาวๆอ่ะจำชื่อไม่ได้ที่มันดังๆในเรื่องของลบรอยนะเราว่าอันเนี้ยเข้ากับผิวหน้าเรามากกว่าเนาะอยู่ที่คนจริงๆนะอยากให้ลองใช้แบบที่เหมาะกับผิวเราจริงๆนะคะ นี่หน้าตาของตัววิตามิน E วิตามิน C ที่ใช้ลงนะคะ หน้าตาเป็นประมาณนี้เนาะของ Sephora ค่ะ เซรั่มวิตามินตัวนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะของ It's Skin เบอร์ 10อะสักอย่างหนึ่งอันนี้ก็ใช้แล้วก็ดีขึ้นเหมือนกันนะคะ ช่วยลดรอยแล้วสิวอะไม่ขึ้นเพิ่มมาใหม่เหมือนกับว่ามันถูกกับหน้าเราอะนะคะ ถูกกับคนผิวมันผิวขาดน้ำใช้ลงได้นะคะ ก็แทนตัว Sephora ก็ได้ใช้คู่กันก็ได้นะคะ หน้าตาเป็นประมาณนี้นะคะมันช่วยเรื่องรอยเรื่องความสว่างกระจ่างใสได้ดีมากๆเลยนะคะ กับ It's Skin ตัวนี้นั่นเองค่ะ ต่อมาที่ลงนะคะ อันนี้เป็นเหมือนกับ sleeping mask ค่ะ เป็นเหมือนกับ moisturizer เพิ่มความชุ่มชื้นเป็นของ Sephora อีกเช่นเคยนะคะ สีชมพูอันนี้ใช้กับคนผิวมันผิวขาดน้ำช่วยเติมความชุ่มชื้นในตอนนอนนะคะ ตื่นมาแล้วหน้าแบบไม่แห้งเลย ไม่ได้มันมากด้วยนะคะดีมากๆตัวนี้นะคะ หน้าตาเป็นประมาณนี้เนาะ รู้สึกว่าของ Sephora จะเข้ากับผิวหน้าเรามากๆเลย เราเพิ่งเคยมาลองแล้วก็หน้าดีขึ้นเรื่อยๆ ใช้ไปเรื่อยๆ ใช้ควบคู่กันกับทุกตัวที่กล่าวมาแล้วมันก็ดีขึ้นนะคะ อันเนี้ยใช้แล้วรู้สึกผิวไม่ขาดน้ำเท่าเดิม ผิวชุ่มชื้น แต่งหน้าติดด้วยนะคะ ตัวนี้ดีมากๆเลยค่ะ ต่อมานะคะเป็นในส่วนของยาแต้มสิวนะคะ รักมากๆกับตัวนี้ Oxcure Acne Clear Potion นะคะ ตัวนี้ค่อนข้างดังหรือเปล่า ค่อนข้างดังแหละ เรารู้สึกว่าไม่รู้จักมาก่อน ตั้งจนมาได้แบบดู YouTube คลิปคลิปหนึ่งดูรีวิวอะไรอย่างเงี้ยลองใช้ตามแล้วแบบมันดีมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ Oxcure ตัวนี้ค่ะ สิวเม็ดใหญ่อะยุบไปเลย สมมุติว่าทาวันนี้ใช่ป่ะทาคืนนี้พรุ่งนี้เช้ามันยุบลงสิวมันฝ่อตัวลงอะค่ะ เหมาะมากกับการทา สิวที่มันขึ้นมาเป็นเม็ดแล้วเราป้ายหัวมันนะมันจะแสบๆนิดนึงแล้วมันจะดีมากๆกลิ่นแรงนิดนึงแต่ใช้แล้วยุบได้จริงยุบได้เลยนะคะตัวนี้ ใช้แล้วแบบสิวอะยุบไวแล้วแถมสิวไม่ทิ้งรอยไว้ด้วยนะคะปังมากๆตัวนี้อยากให้ทุกคนได้ลองนะคะ แล้วตัวต่อมานะคะก็เป็นตัว Smooth E ตัวนี้นะคะ ใช้ทากับสิวที่ไม่มีหัวสิวที่กำลังจะขึ้นอะ พอสิวยุบแล้วมันก็ไม่ทิ้งรอยไว้ด้วยนะคะตัวนี้ Smooth E ดีมากๆเลยนะคะตัวนี้แนะนำอีกตัวเลยค่ะ ครีมล้างหน้าโฟมล้างหน้าก็สำคัญเหมือนกันนะคะแต่ว่าไม่ได้ยกมาที่นี่ตอนนี้นะเดี๋ยวก็จะ insert ภาพไว้นะคะเป็นตัว Smooth E สีขาวอันนี้ที่ใช้แล้วรู้สึกว่าสิวยุบสิวฝ่อไปเยอะมากๆเลยนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ 33 นะคะใช้แล้วรู้สึกหน้าสว่างกระจ่างใสรอยดูจางลงได้อย่างเห็นได้ชัดนะคะจากการใช้งานแค่แบบไม่กี่วันปังมากๆนะคะ2ตัวนี้เหมาะกับคนผิวมันผิวแห้งผิวขาดน้ำอ่ะแล้วก็เป็นสิวง่ายผิวแพ้ง่ายใช้ได้นะคะนั่นแหละก็เป็นสรุปของเซฟทั้งหมดนะคะไม่ได้มีแค่สกินแคร์อย่างเดียวเนาะที่แบบช่วยแต่ว่ามันก็ยังมีอย่างอื่นด้วยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาหารต่างๆแบบลดมันไม่ทานขนมหวานพวกเนี้ยมันช่วยได้นะคะพวกขนมหวานอ่ะฉันรู้สึกว่าเวลาเซฟทานของมันมากๆแล้วก็ทานหวานมากๆนิดนึงอ่ะสิวมันจะขึ้นอุดตันมาได้ง่ายนะประมาณนั้นแล้วก็อยากให้ล้างหน้าดีๆด้วยนะคะก่อนล้างหน้าแนะนำก็น่าจะเป็นตัวนี้เลยค่ะเป็นของ Bioderma นะคะอันนี้ค่อนข้างดังอยู่เนาะแล้วก็มีราคานิดนึงแต่ว่าคุ้มนะคะตอนลงแล้วก็ลงเช็ดเช็ดเช็ดชำระล้างสิ่งสกปรกก่อนล้างหน้านะคะช่วยให้สิ่งต่างๆสิ่งสกปรกที่มันอุดตันตามรูขุมขนน่ะมันหลุดออกได้นะคะที่สำคัญก็คือกันแดดนะคะหลังทาสกินแคร์ต่างๆเนี่ยเราก็ต้องลงกันแดดใช่ไหมแต่กันแดดที่เซฟแนะนำอะเซฟไม่มีก็เลยไม่อยากจะมาแนะนำตรงนี้เพราะรู้สึกว่าเป็นคนน่ะ sensitive กับกันแดดมากๆหากันแดดที่เหมาะกับหน้าตัวเองตอนนี้ยังไม่มีเลยใช้แล้วมันก็จะมันมากๆยังหากันแดดที่คุมมันไม่เจอนะคะบางตัวเขาว่าดีมากๆเซฟก็ใช้แล้วแพ้ใช้แล้วเป็นสิวอุดตันขึ้นมาเยอะก็เลยหยุดใช้กันแดดไปส่วนตัวก็ไม่ได้ใช้กันแดดบ่อยเท่าไหร่นะคะแต่ก็รู้สึกว่าหน้ามันโอเคอยู่แต่จริงๆอยากให้ใช้กันแดดลงกันทุกคนนะแล้วก็หากันแดดที่มันมีเนื้อเหมาะกับตัวเองมี texture เหมาะกับตัวเองนะคะสกินแคร์บางตัวมันก็ไวต่อแสงอะใช้แล้วมันอาจจะแบบ ประสิทธิภาพลดลงถ้าเกิดเราไม่ทากันแดดทับนะคะกันแดดที่เซฟใช้แล้วมันดีส่วนมากจะเป็นกันแดดที่ได้มาจากคลินิกเวลาไปหาหมอกดสิวแล้วก็จะซื้อกันแดดมาด้วยเพราะว่ากันแดดพวกนั้นเหมือนมันจะไม่มีเขาเรียกว่ายังไงอะไม่มีรองพื้นอะไม่มีสิ่งที่มันทำให้หน้าแบบสว่างขึ้นอะไรอย่างเงี้ยใช้แล้วมันไม่ค่อยแพ้นะคะก็จะไปหาซื้อตามคลินิกซะส่วนมากพวกกันแดดนะคะประมาณนั้นนี่ก็เป็นเทคนิคแล้วก็สกินแคร์ทุกๆอย่างที่เซฟใช้ลงแล้วหน้าดีขึ้นมากๆนะคะขึ้นภาพหน้าปัจจุบันแบบหน้าสดให้กันแล้วกันว่าหน้ามันเป็นประมาณนี้เลยนะคะก็คือแบบ สิวมันหายไปจริงๆ แล้วรอยมันก็จางลงจริงๆเลยจากตอนที่อยู่อเมริกาที่แบบแตกต่างกันมากเลยนะคะ รู้สึกดีใจเหมือนกันที่สามารถดูแลแล้วมันดีขึ้นได้ แต่ว่ารอยมันก็ยังมีอยู่สิวก็ยังขึ้นเป็นเรื่องปกตินะคะ ไม่ต้องกังวล ก็ขอปิดคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ลองใช้ดูเนาะว่าไหนเหมาะกับตัวเอง แล้วก็อย่าลืมว่าให้ลองใช้ทีละอย่างไปก่อนว่ามันดีไหมแล้วค่อยเพิ่มตัวที่2ที่3ที่4นะคะ หน้ามันจะได้ปรับตัวทันด้วยเนาะ แล้วก็จะได้รู้ว่าเราเหมาะกับอะไรนะคะ โอเค ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เซฟด้วยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ มีข้อสงสัยอะไรก็สามารถทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้นะคะ หรือว่าอยากให้แนะนำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้เช่นกันนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ